สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่สุคน เมื่อนี้มา ถ่ายคลิปอยู่สวนสาธารณะพี่น้อง บรรยากาศดอกไม้สวยๆงามๆพี่น้องเหลืองๆดอกกำลังออกเต็มเลยพี่น้อง สุดยอดว่ะพี่น้อง ดอกออกเหลืองเต็มเลยพี่น้อง เช้านี้กับว่าพ่อคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กับพา มื้อวันที่5 ธันวาคมแล้วพี่น้องเนาะสิพามา ชม คลิป แบบ สบายๆเนาะพี่น้องคลายเครียดเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ มีผู้สาวคนหนึ่งเพิ่นสิมาขึ้นเวทีสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นผู้ใด ก่อนสิไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆต่อไป บ่เป็นการเสียเวลา ไปชมคลิปกันเลยพี่น้อง
รอชุดค่ะรอชุด ใช่ วันนี้เจ๊จูจูเจ๊จูจัดเต็มก่อน ขออนุญาตสักวันหนึ่งพอได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะคะ เราโอกาสนี้มาหลายวันแล้วค่ะ ว่าอะไรว่าอะไรนะโมคะ ตอนนี้หนูรอชุดค่ะ
คือแหละพี่น้อง
จ้า หนูรอชุดค่ะ
คือบ่จ้ะ จะรีดได้บ่จ้ะ
ไม่รู้ว่าใครสวยกว่าใครนะฮะตอนนี้
จะรีดได้บ่จ้ะพี่น้อง
ชะนีแท้ไม่ได้ใกล้ค่ะ
ดีใจ อันดีดองดองอยู่เนาะเอาหนูเราป้าป๋าแต่งเป็นกระเทยอยู่แต่
ก็คือจุดต้นอัพวันที่12แล้วก็คือฮื้อกัน จ้า รอชุดค่ะ หนูรอชุดค่ะหนูรอชุด
จะรีดมัน
ฮะ เอมี่เอมี่ ต่อเลยเอมี่เอมี่ เจนนท์จ้ะเจนนท์ รอชุดแค่นี้ค่ะ
จะรีดได้เนาะ
ช่วงค่ะ ช่วงหลายค่ะ
จริตบอกย่างคือเหรอ
แบบไม่ได้สั่งมากค่ะแจ้งแบบประเภทผู้ท้องค่ะสวยแบบธรรมชาติ สวยหวานธรรมชาติค่ะไม่ได้เด็กไม่ได้ทำค่ะแต่ว่าเน้นหมานผู้ชายค่ะ
ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ